วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะดูว่าที่อาจารย์ออกแบบบางทีพวกเราเคยเห็นแล้วเนี่ยแต่ถ้าลองให้อาจารย์เล่าในเรื่องการทำงานแบบอิสราเอลเนี่ยพวกเราจะมีความคิดอย่างไรเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเยี่ยมในศูนย์ ของอาจารย์นะครับที่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยที่อาจารย์เรียกว่า ATC หรือ Aeroponic Technology Center นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นอะไรบ้างคนที่เข้ามาอบรมนะครับคนที่เข้ามาอบรมก็จะได้ดูแปลงพวกนี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าคุณจะอบรมเรื่องรางคุณจะอบรมเรื่องระบบถังนะครับแต่คุณจะได้เห็นพวกนี้ทั้งหมดแล้วก็ได้เห็นวิธีการออกแบบและของเหล่านี้จะเป็นต้นแบบนะต้นแบบแรกของประเทศไทยแล้วก็แปลงเหล่านี้มีหลายหลายแปลงที่อิสราเอลขอเข้ามาดูนะครับคนของอิสราเอลเข้ามาดูแล้วก็ทางญี่ปุ่นก็ขอเข้ามาดูนะครับเข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูแล้วกันนะครับว่าเริ่มต้นมาอย่างไง นะเริ่มต้นมาเนี่ยอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ตัวอาจารย์เนี่ยถ้าพวกเราเห็นตรงนี้นี่คือแปลงพวกเราเคยเห็นตั้งพวกเราคนที่ดูในรายการ TV.กะโหลกกะลาคงจะเห็นว่า คงจะเห็นตั้งแต่ที่อาจารย์ปลูกต้นเล็กๆเห็นไหม ไอ้นี้ผ่านมาได้เดือนกว่าๆแล้วเนี่ยนี่คือ4ต้น ไม่ใช่ปลูกเป็นหลายๆต้นไม่ใช่นี่คือ4ต้นแต่มันพอมันรวมกันได้พุ่มใหญ่ขนาดนี้เป็นลานขนาดนี้แต่แค่4ต้นแต่เทคนิคการปลูก เราใช้เทคนิคการปลูกที่เราเรียกว่า เทคนิคล่าสุดของโลกของอิสราเอลนะครับก็คือ FAD หรือ Flood and Drain ก็คือใช้ตรงนี้แต่เป็นการออกแบบ ครั้งแรกของโลกก็คือว่าออกแบบให้อยู่ในระบบรางแล้วก็ใช้ไซฟอนในการ control ให้น้ำขึ้นน้ำลงได้โดยใช้ไซฟอนเล็กที่สุดในโลกปัจจุบันนี้ รางนี้ช่อง3เคยมาถ่ายนะครับแล้วก็ทางอิสราเอลขอเข้ามาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ ทาง ปูตานนะทางเอกอัครราชทูตปูตานเคยเข้ามาเยี่ยมชมเกี่ยวเรื่องเกษตรนะไม่รู้เห็นท่านอ้างงั้นอาจารย์ก็ไม่รู้หรอกใครอ้างอะไรอาจารย์ก็เล่าให้ฟังอ่ะแต่มาจากปูตานนะครับเขาพูดภาษาอังกฤษกันแล้วก็ จากญี่ปุ่นเข้ามานะเข้ามาดูแปลงนี้ แปลงนี้เป็นแปลงตัวอย่างจริงๆแล้วเนี่ยแปลงตัวอย่างอันแรกที่อาจารย์ออกแบบเนี่ยอาจารย์ได้มอบให้กับทาง Golden Leaf อยู่ที่ชลบุรีนะแต่เขาไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรเพราะเขาปลูกกัญชานะไม่ค่อยใช้งานอาจารย์ก็ทำแปลงนี้เป็นแปลงที่2นะจากนั้นก็เลยเริ่มทำการอบรมลูกศิษย์ไป2รุ่น นะลูกศิษย์รุ่นล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยจะได้ตรงนี้ครบ นะและรุ่นที่กำลังจะอบรมตอนนี้เหลืออยู่2ที่นะครับวันที่11เดือน11เนี่ย ครับเหลืออยู่2ที่เนี่ยก็จะได้ตรงนี้ครบเหมือนกันนะตรงนี้นี่คือเทคนิคในการปลูกแบบอิสราเอลก็คือว่าเราเริ่มมองภาพว่า อิสราเอลเริ่มมองภาพว่าประเทศเขาเนี่ยเขาเป็นทะเลทราย พอเป็นทะเลทรายเสร็จปุ๊บเนี่ยการที่เขาจะจริงๆแล้วจากทะเลทรายเนี่ยเขาก็สามารถปลูกได้เขาสามารถปลูกอะไรก็ได้ นะแต่วิธีการปลูกสวนเขาจะปลูกผักปลูกอะไรเนี่ยวิธีการ control ให้ได้ดีที่สุดก็คือ ต้อง control เรื่องน้ำเพราะน้ำของเขาเนี่ยพอเป็นทะเลทรายแล้วน้ำเขา มีความสำคัญมาก ด้วยเหตุนี้การที่เขาปลูกในระบบแอโรโปนิกส์หรือไฮโดรโปนิกส์เนี่ย มันจะทำการ รักษาไม่ให้น้ำเนี่ยสูญเสียไปได้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผิดมากสำหรับ นักวิชาการ หรืออาจารย์ที่สอนอยู่ในมหาลัยประเทศไทย ผิดมาก ที่อาจารย์หลายคนสอนลูกศิษย์ว่า เวลาทำไฮโดรโปนิกส์แล้ว เราใส่ปุ๋ยแล้วปุ๋ยมันจะมีความเค็มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเพราะนั้น15 วันให้เรา drain น้ำทิ้งเนี่ยไม่ถูกครับ พวกอาจารย์จะต้องไปเรียนใหม่ต้องไปเรียนใหม่ ไม่ใช่เรียนใหม่ขอโทษขอไป ต้องไปศึกษาใหม่ ไปศึกษาใหม่เพราะที่คุณสอนเด็กผิดและเขียนอยู่ใน YouTube ก็ผิด นะเพราะถ้าคุณถ่ายน้ำทิ้ง15 วัน เข้าใจคือว่าเวลาคุณใส่ปุ๋ยแล้วมันจะเกิดไนเตรตขึ้น นะมันจะเค็มขึ้นพอเค็มขึ้นไปเสร็จแล้วปลูกอะไรก็ตาย มันไม่ใช่อย่างนั้น นะถ้าคุณ ดูของอาจารย์อาจารย์ไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลยเป็นปีเลยไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลยและมันปลูกได้ขนาดเนี้ยนั่นหมายถึงว่าตัวอาจารย์พยายามจะใช้นวัตกรรมคือการกวนไนเตรตไม่ให้ตัวไนเตรตเนี่ย มันตกตะกอน นะไม่ให้ตกตะกอนนั่นคือที่มาของว่าพอตอนเราทำเรื่องระบบน้ำขึ้นน้ำลงหรือ flood and drain แล้วเนี่ยสังเกตดูไหมครับว่าตัวอาจารย์เนี่ย ต้องการให้ตัวไซฟอนเนี่ย ฉีดน้ำเนี่ยลงไปที่ ถังปุ๋ยเพื่อให้เกิดฟองอากาศจำนวนเยอะเพื่อให้เกิดฟองอากาศจำนวนเยอะนั่นคือการกวน และเป็นการเติมอากาศลงไปด้วย เนี่ยอย่างนี้เดี๋ยวพวกเราดูตรงนี้เห็นไหม ว่าเวลาอาจารย์บอกนี่คืองานของวิศวกรรมเป็นงานของช่างนะเป็นงานของวิศวกรจริงๆว่า เฮ้ยแต่ไม่เคยมีใครรู้เรื่องเหล่านี้เห็นไหมน้ำลงมาเสร็จปุ๊บมันฉีดเข้ามาหาตรงนี้โดยตรงฟองอากาศแม่งเพียบเลยแต่เราได้เรื่องเหล่านี้ฟรี เพราะน้ำมันถูก suction โดยไอตัวไซฟอนเนี่ยลงมา รางนี้นะครับ แปลงนี้นะครับตอนนี้อย่างนี้เลยตอนนี้ลูกฟักทองกำลังจะเริ่มออกเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาอบรมวันที่11เดือน11นะครับแล้วก็คุณก็จะได้ ชุดนี้ทั้งชุดนะฟรีนะแจกฟรีนะครับชุดนี้ทั้งชุดแจกฟรีนะครับแล้วก็จะมาดูวิธีการปลูกของมันว่าไม่ได้ฟลุก มันปลูกได้อย่างนี้จริงๆนะครับแล้วนี้เป็นนวัตกรรมล่าสุดของโลก